เศร้า รุตโปงลางสะออน หมอพิณมือดีเสียชีวิตกระทันหันเผยสาเหตุใจหาย ข่าวสุดช็อกวงการเพลงไทยรุตมารุตมากเจริญหรือรุตโปงลางสะออน เสียชีวิตกระทันหันจากอาการฮีทสโตรกซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วในหน้าร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อนเพื่อนโพสต์อาลัยการจากไปของมือพิณชั้นดี ดุริยางคศิลปินชำนาญงาน โดยทางเพจคนลูกทุ่งแจ้งข่าวเศร้าฮีทสโตรกฆ่าชีวิตรุตสมาชิกโปงลางสะออน ข่าวช็อกคนในวงการอีกครั้งรุตโปงลางสะออนมือพิณฝีมือดีเสียชีวิตกระทันหันจากอาการฮีทสโตรก ประวัติของรุตหมอพิณชื่อจริงมารุตมากเจริญจบปริญญาตรีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หนึ่งในสมาชิกโปงลางสะออนในตำแหน่งหมอพิณ ทั้งนี้มีอาจารย์ของเขาได้โพสต์ไว้อาลัย รุตโปงลางสะออนผ่านเฟซบุ๊กปองซิลอารุณรัตน์ดังนี้ มารุตมากเจริญดุริยางคะศิลปินชำนาญงานกลุ่มดุริยางไทยสำนักการสังคีตกรมศิลปากร จากไปอย่างกระทันหันเมื่อคืนวันที่ เก้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยอายุ สามสิบเก้า ปี ผมเห็นมารุตสีซอหลายงาน เขาเป็นคนซอที่ฝีมือดีมาก เมื่อราวเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางสำนักการสังคีตกรมศิลปากร เชิญผมไปเป็นวิทยากรอบรมเพลงเหกล่อมพระบรรทมให้กับศิลปินสำนักการสังคีตเป็นเวลาห้าวัน ผมจึงได้พบกับมารุตและเขาก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ มารุตมีอัธยาศัยดีมากเขาเรียนรู้ได้เร็ว สีซอสามสายได้ดีได้เรียนเพลงช้าลูกหลวงเพลงสรพัญญะใหญ่ ที่เป็นเพลงสำคัญของซอสามสายเขาบอกว่าเรียนซอกับพี่ธีระ ผู้มณีและเข้ารับราชการในตำแหน่งของพี่ธีระจึงมีพื้นฐานซอที่ดีมาก เมื่อจบโครงอบรมผมบอกเขาว่าถ้าว่างจะต่อเพลงให้อีกนะมารุตจะได้เป็นครูซอคนสำคัญของสำนักการสังคีตใน ภายภาคหน้าเขาก็ดีใจมากผมเจอมารุตครั้งสุดท้ายเมื่อตอนซ้อมวงเครื่องสายเพื่อบันทึกองค์ความรู้ดนตรีไทยที่เป็นงานวิจัยของผมเราจึงได้สนทนากันอย่างสนุกสนาน แต่น่าเสียดายที่วันบันทึกงานมารุตติดภารกิจราชการไปประเทศญี่ปุ่น เมื่อทราบข่าวมารุตจากไปอย่างกระทันหันผมตกใจมากเพราะเขาคือลูกศิษย์คนหนึ่งที่ผมหวังจะให้เขาเป็นครูซอคนสำคัญแห่งสำนักการสังคีตกรมศิลปากร ที่น่าจะถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์รุ่นหลังได้อีกมากมายหลับให้สบายนะมารุตศิษย์รัก